สามสิบวันไม่ไกลเกินเอื้อม นี่เจ็ดนะไปดูกัน เริ่มจากอะไรนะอ๋อ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวัสดีครับ Tony Nunny Trongy กลับมาแล้ว กับการออกกำลังกับ Lose Weight App for Men นะครับ เหมือนเดิม วันนี้วันที่เจ็ดแล้ว มา พยายามต่อไปฮะ สามสิบวันไม่ไกลเกินเอื้อม นี่เจ็ดนะ ไปดูกัน เริ่มจากอะไรนะ อ๋อ โดดเชือกลม แล้วก็ วันนี้ไม่มีท่าใหม่ อ่าวันนี้เป็นท่าเดิมๆนะครับ โดดเชือกนี่ก็สามสิบวิ แล้วก็มา เล่นกับเก้าอี้นะครับสิบหกครั้ง แล้วก็ท่านี้ท่าก้าวแล้วย่อสิบหกครั้ง แล้วก็มาท่านี้สามสิบมาสิบหกครั้งเหมือนกัน โอ้วันนี้ รัวๆเลยนะสิบหกสิบหกสิบหกดูที่จะวูบไหม แล้วก็สองท่าสุดท้ายเหมือนเดิมนะฮะ มาถ้าครั้งนี้สำเร็จแล้วพรุ่งนี้ก็จะ หยุดหนึ่งวันได้พักฟื้นตัวเองนะฮะ
เย่
เฮ้ยฉันต้องดีใจสิเย้ การได้พักนี่ก็เป็นรางวัลชีวิตมากเลยตอนได้พักรู้สึกสบาย ทำให้อยากอยากมาออกต่ออะไรอย่างนี้วันนี้หนักแน่รัวๆเลยเลย สะเนี่ยตั้งแต่อันเนี้ยลงมาเลยเลยตึงตึงตึง ครับเอาตั้งแต่อันนี้เลยทำตึงตึงตึงรัวเลย เอาเรื่องอยู่วันนี้มาลอง ฮึบฮึบสู้ๆครับไป ไปแล้วจ้า สามสิบวินาทีนะครับ
Start.
เป็นยังไงบ้างล่ะซาร่า ฮึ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 
It's a full body workout that tones the muscle of your lower and upper body.
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับซาร่า ไม่รู้สึกอะไรหรอกคะไหมว้ายคนละซาร่าคนละไหม
Half the time.
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่จอร์จกับซาร่านะครับคนละซาร่ากันแล้วครับ ครับเอากำลังไปด้วยพูดไปด้วยห้าวนะเดี๋ยวเหนื่อยนะ
เอาก็แปลว่า
Three,
ยังไหวอยู่
two, one. Take a rest. The next
ก็โดดแย่เหมือนเดิม
sixteen triceps dips.
โดดแย่เหมือนเดิมแหละ
Three, two, one.
ไม่เคยโดดได้ดีอยู่แล้ว
Start.
สาม ส
Don't let your shoulders go forward.
ี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไปต่อไป
Take a rest. The next sixteen lunges, eight each side.
วันนี้จะทำให้สวยกว่า
Three, two,
วันนั้นหน่อย
one.
ทั้งเก้าขาแล้ว
Start.
วางที่สวยหนึ่งแหมสวยแล้ว สองอ๋อรอขึ้นสาม
All of your leg muscles should be engaged.
สี่ อะไรห้าพูดแหละ หก เจ็ด แปดเริ่มปวดแล้ว เก้าเพราะว่าเมื่อวานเจอท่าหนักเข้าไปสิบ สิบเอ็ด สิบสองจริงๆให้เข่าลงพื้นเลยนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ปวดเหมือนกันนะเนี่ย
Take a rest. The next
ต่อไปจะเป็นท่านอนๆทั้ง
sixteen long arm crunches.
หลาย อันนี้ต้องใช้เป็น
Three, two, one. Start.
หัวให้ติด เอาใหม่เอาใหม่อันนี้อันนี้ไม่ได้จำกัดเวลาช่างมัน
Too easy. Hold a dumbbell in your hands.
กางเกงอ่ะ
อึ๊บหนึ่ง สอง
มือติดไว้เปล่า
สาม สี่ ห้าเขาต้องให้แขนตรงกับหัวไปเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
เป็นไง
เริ่มน่วมแล้ว
Take a rest. The next sixteen reverse crunches.
อะไรอันเนี้ย
Three,
อ๋อตรงๆเลย
two, one. Start.
เนี่ยนะ หนึ่ง สอง
Don't pull your lower back up off the floor.
อะไรสักอย่างสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวชักงงถูกท่าปะเนี่ย ถูกแล้วถูกแล้วท่านี้แหละ
ทำไมวันนี้มันดู
แปด เก้า สิบ ยืดออกไปสิบเอ็ด
เออ ขาอย่าตายสิ
อ่ะขาไม่ตายท้อง ขาไม่เป็นไรท้องกำลังจะตายแล้ว สิบสอง สิบสามสิบสี่
เออ
สิบห้า สิบหก
หัวนี้ไม่ค่อยยกเลยนะคะ
ไม่ขึ้น หมด ท้องหมด
วันนี้ไม่ไหวอะทำไม อะ
นะ
Take a rest. The next
มันโหด
fifteen
มันสี่ท่าติดกัน
seconds. Plank.
อันนี้โหดจริงแฮะ
อันนี้ อันนี้ทำอะไรอะ
Three,
แรงละ
two,
อ้าว
one.
จะหมดแล้วเหรอ
เออ
เร็วจุง
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
Start.
เพราะว่าเจอติดติดกันสิบหกทีสีท่า
Too hard. Lower your knees on the mat with your ankles crossed in the air.
นะรู้ว่าอยู่นี้ได้
Three, two, one. Take a rest. The next thirty seconds. Cobra stretch.
พญางูมาแล้วครับพญางู
Three, two, one.
เอาหน้าไปใกล้กล้องแฮ่
น่ากลัว
Start.
เอามาทำไมยะ
ก็โอเคนะ ฮะมาคุยกับ คุณผู้ชมบ้างว่า
This exercise stretches your abdominals.
วันนี้ โหด ที่ท้องมาก ขาก็พอไหว ดีแล้วพรุ่งนี้ได้ พัก
Half the time.
อืม
ตาเหลือก
สบายแล้วท่าน
Three, two, one.
โอ้ย
เป็นจังไดบ้าง
เอาเรื่องอยู่มันเจอไอ้อย่างที่บอกว่าสี่ท่าติดติดเลย เจอเข้าไปสี่ท่าติดติดนะครับ เล่นแล้วแย่เหมือนกัน ดูท่าสุดท้ายที่เริ่มไม่เป็นทรงแล้วก่อนที่จะ มาแพลง เรียบร้อยหมดไปแล้ววันนี้ใช้ไปห้านาทีกว่าๆ เขาบอกว่าใช้พลังงานไปประมาณ หกสิบหกจุดห้า กิโลแคลอรี่นะครับ เดี๋ยวไปกินเพิ่มซะจะได้ครบ
แบตจะหมดแล้ว
โอเค
โอเค
พรุ่งนี้พักเราอาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นนะครับให้ดูแก้เซ็ง ก่อนที่จะกลับมาออกกำลังกาย บ๊ายบายครับ
อืม